ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวสู่ช่อง MOSSIKUNGX4 นะครับ วันนี้ครับผมนะอ่าเราก็จะมารีวิว การ์ดพร้อมเล่นชุด BFN-TD ศูนย์หนึ่ง หรือว่า Buddyfight New Drive ที ดี ศูนย์หนึ่ง เองผมนะอ่าเป็น world ใหม่ของ Buddyfight New Drive ผมนะก็คือ ดันเจี้ยนเวิลด์ นั่นเองนะซึ่งผมซื้อมาทั้งหมดแปดกล่องด้วยกันนะที่จริงพร้อมเล่นมันกล่องเดียวก็เล่นได้แหละแต่ถ้าซื้อสองกล่องอาจจะจะเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะผมนะส่วนซื้อแปดกล่องนี่ก็ มาเหมามานะก็ไม่เป็นไรผมนะอ่ะเราก็จะมาสุ่มหลังกล่องส่วนการ์ดที่ผมจะไม่อธิบายก็คือจะมีการ์ดรีบีนะผมนะอ่ะแค่นั้น เอ้ยไม่ดิการ์ดรีบีกับสิบสอง สิบสองนักสัตว์ผมไม่อยากอธิบายเท่าไหร่เพราะว่าสิบสองนักสัตว์ผมเป็นคอราเวนของส่วนรีบีก็จะไป format overdrive นะผมนะอ่ะ เราจะอธิบายแค่ format ได้ผมนะอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะถามว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่เล่น Buddyfight New Drive หรอคำตอบคือใช่ครับผมนะก็ผมคิดจะมาเล่น Buddyfight ผมนะที่จริงผมหนีจาก Buddyfight ภาคเก่ามามาเอาภาคนี้แหละเพราะว่าภาคนี้ไม่เล่นง่ายผมนะอ่ะเหมือนเรากลับไปอยู่ในยุคนู้นเลยผมนะอ่ะแต่แค่ อ่านิดหน่อยซึ่งเราก็จะมารีวิว การ์ดนี่ผมนะอ่ะแค่นี้เลย อ่ะผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างผมนะอ่ะไม่เสียเวลาก็มาดูกันเลยผมนะ รีวิวแปดกล่องส่วนเรามาจะมารีวิวบอกกล่องนี้ก่อนนะผมนะอ่ะ แกะแกะหลังกล่องรู้สึกเขาจะให้สนามพร้อมเล่นอันใหม่มาด้วยผมนะซึ่งผมไม่รู้คิดเองหรือเปล่า ผมขอดูก่อนเขาบอกสนามมันจะเป็นสนามใหม่ ซึ่งมันจะมีระบบ Ultimate Ultimate Buddy มาเพิ่มผมนะอ่ะ ผมขอดูก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่า อ่ามีจริงครับผมนะโอ้ Ultimate อยู่ตรงนี้เลยเว้ย ตรงใกล้ๆกับเซตเลยนี่ครับมีระบบ Ultimate มาเพิ่มผมนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับผมนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาน่าจะสอนใช้ Ultimate ด้วยแหละผมว่า อันนี้ผมไม่รู้นะเขาจะสอนใช้ Ultimate ในซองนี้เลยไหม เพราะผมต้องการให้เขาสอนใช้ Ultimate อย่างมากผมนะอ่าไม่งั้นเราไม่รู้ว่าแม่งจะเล่นยังไงแล้วแม่งเล่นไม่ออก แล้วแม่งจะกลายเป็นเล่นไม่ออกหมดเลยผมนะอ่ามันจะกลายเป็นแย่มาก มันต้องสอนเล่น Ultimate ด้วยผมนะอ่า กับกองพวกนี้ โอเคครับ อันนี้คือเรา อันนี้อ่าซองเล่นไปแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวตัวเด็กกันเลยผมนะอ่าส่วนหลังกล้อง ผมจะ เอาไว้ <coughs> เปิดทีละบล็อกผมนะรีวิวเสร็จเปิดแค่หลังกล่องอย่างเดียวเลยอันนี้เรามาเปิดหลังกล่องก่อนค่อยรีวิวผมนะ รู้สึกว่าหลังกล่องจะให้มาสามแบบมั้งครับผมนะแล้วก็ ทางร้านรู้สึกซื้อโปรโมแถมแจกฟรีด้วยผมนะอะไรนะเอ่อสองกล่องได้การ์ดใบดึงฟรีๆอะไรเงี้ยผมก็ซื้อแปดกล่องก็ได้การ์ดสี่ใบผมนะอ่าแต่ผมอ่านนะผมยังไม่รีวิวผมนะแต่ผมเห็นละสวยมาก โอเคการ์ดรีบีอ้าวการ์ดไม้ตายผมนะ ใช้ได้ครับใช้ได้รีบีมาไม้ตายเอ้ยใช้ได้การ์ดไม้ตายมาผมนะอ่าอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อสิบสองนักสัตว์อันนี้ไม่เกี่ยวโอเค โอเวอร์ไดไม่เกี่ยว บัดดี้กิฟโอ้บัดดี้กิฟได้ใบเดียวเหรอเนี่ย โอเคช่างแม่งเหอะบัดดี้กิฟได้ใบเดียว ไม่เป็นไรผมนะอ่ะ แล้วก็วางหลังกล่องไว้ตรงนี้ การ์ดโอ้ได้ ไปทางนู้นเลยผมนะ เราก็จะมา รีวิวใบโอ้โห ดูเหมือนเขาจะให้ฟอยล์สองใบครับเนี่ย ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากผมนะในการ ใช้งาน แล้วก็จะมารีวิวที่ตัว flag ก่อนเลยนะผมนะ อ่า ส่วน buddy อ่า อันนี้ขอ flag ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า เราจะมี flag dungeon ผมนะ อ่า แน่นอน flag ก็ต้องได้ใบเดียว ตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้แค่ใบเดียวมั้งไอ้พุก้ากาโอเนี่ยผมไม่รู้อะไอ้ monster ultimate นี่มันเล่นยังไงวะ โอ้โห monster ultimate ได้ใบเดียว มันใส่กี่ใบก่อน มาใส่ตรงไหนก่อนเถอะ ผมอยากรู้ โอเค ได้ monster ultimate มาใบหนึ่งผมนะ ก็คือนักรบในตำนานกาโอ อ่า ภาพไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับผมนะ โอเค ภาพโฟกัสละนักรบในตำนานกาโอผมนะ power หกพัน defense ห้าพัน มีสองคีเป็น monster size สองที่มี skill ultimate นะผมนะ อ่า ultimate อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อลงมาต้องรอเลือดห้าหรือต่ำกว่าหรือเปล่าถึงจะปลดล็อก ultimate ให้มันลงมาได้ แต่แต่ call cost มันก็คือจ่ายสอง gauge แล้วก็ buddy cost ก็คือเหมือน buddy gift หงายหน้าอยู่ผมไม่รู้นะ buddy gift แบบไหน buddy gift ตัวนี้หรือเปล่าหรือว่า buddy gift แบบ buddy counter หรือเปล่าที่จะให้หงายให้หงายหน้าไปคว่ำสองใบอย่างนี้ แล้ว call การ์ดใบนี้ทับบนสนาม monster เราหนึ่งตัว อะไรอย่างนี้ไม่เกินหนึ่งตัวเพราะมันมี soul guard ผมนะ แล้วก็มีแดนแห่งความหวัง อ่า skill ของเขาคือแดนความหวังผมนะเมื่อการนี้ลงสนามดูห้า เอาการ์ดนักผจญภัยหรือ draw ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วสับกองผมนะอ่า ให้มาใบเดียวพอ แล้วก็ buddy gift อันนี้ก็ใบเดียวเหมือนกันซึ่ง น่าจะให้สองใบต่อกล่องผมนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับผมอ่า เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอยู่แล้ว เพราะผมซื้อมาแปดกล่องนี่นะ อันนี้ buddy gift นรกใหม่ Ogre Slayer ผมนะอ่าเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่าง เลือกทีม เลือกลูก จี เอ็ม นะผมนะอ่าแต่ drop เราหนึ่งใบ นำการนั้นเข้า soul ของ buddy เรา จากนั้นจ่ายสอง gauge นำ Ultimate Buddy ที่มีชื่อตำนานในชื่อการ์ดจาก Ultimate Zone มาวางทับ buddy monster แล้วมันจากขอคอก็คือกาโอนั่นแหละ R I Ultimate Zone คือ buddy กาโอนั่นแหละฮะ ให้มาใบเดียวเหมือนกัน แล้วก็ อ่าการ์ดใบนี้ต่อไปผมนะอ่าก็จะเป็นการ์ดใบนี้ นักรบเงิน Clan Schweiz นะครับผมนะ Power สี่พัน สาม Critical และ Defense สองพันผมนะ เป็น monster size สองเป็นนักผจญภัยผมนะอ่ะ แล้วก็การนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่น ได้รับ skill pen จนจบ turn ผมคือเจาะเกราะได้ผมให้สามใบเลย โอเค ดีมากผมนะ แล้วก็อืมลูก จี เอ็ม อันนี้มีลูก จี เอ็ม นะผมนะ Power อ่า นักบวชแห่งขนมปังปรีโอสนะผมนะ Power สี่พัน มีสอง cri Defense ห้าพันไซส์สองเมื่อการนี้ link attack กับ นักผจญภัยใบอื่น ได้ฮิวเพิ่มหนึ่งหน่วยและมีความสามารถอย่าง move ด้วยผมนะอ่าให้สามใบ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็มีอืมอันนี้ให้สองใบผมนะก็คือ ช่างกลบาคุนั่นเองผมอ่ามานักผจญภัยเหมือนกันไซส์ อ่าไซส์สอง power สี่พันสอง cri defense สามพันนะผมนะ เมื่อการนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่น ชาร์จหนึ่ง gauge ก็เติม gauge ผมนะ อ่า พวก dungeon ก็ต้องเล่นกับ link attack อยู่แล้ว แล้วก็จะมีการนี้ผมนะ Dust Cobalt monster size หนึ่ง power ห้าพัน มีสอง critical defense หนึ่งพัน เอฟเฟกนะครับผมนะ ตัวนี้น่าจะใช้ได้หนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งผมนะ อ่า Cobalt Ancestor เอ้ย Cobalt Attack สิ จนจบการต่อสู้ที่ไอ้นี่โจมตี monster คู่แข่ง อ่า หากเรามีการ์ดที่ชื่อโคบอลมาอยู่ในสนาม stand การ์ดใบนี้แล้วมาตีต่อได้อีกรอบหนึ่งผมนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลยผมนะ แต่ว่าไม่ขนาดนั้นต้องตี monster โอเค แล้วก็ต่อมาก็เป็นการ์ดใบใหม่ผมนะ Master Thief Stro Breaker ไอ้ Stro Bird นะผมนะ Power สี่พัน มีสอง Critical เป็นมอนไซส์หนึ่งแล้วก็ Power แล้ว Defense สองพันผมนะ เทคของมันคือ Prince เมื่อ link attack กับน้องผจญภัยใบอื่น แดก gauge คู่แข่งหนึ่งใบแค่นั้นให้สามตัว โอเคครับผมนะ แล้วก็ buddy ฮะ อ๋อ buddy ห้าตัวอยู่แล้ว โอเค ตกใจหมด อ๋อนักรบมือใหม่โอเกอร์เซเตอร์นะผมนะ อ่ะ buddy gift การนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่น การนี้รับ skill เพนจบ turn ให้มาห้าใบ อืม จากนั้น จากนั้นนักปราบคุครุนะครับผมนะ อ่า power สองพัน สองคี defense สองพันไซส์หนึ่ง การนี้ attack กับนักผจญภัย heal หนึ่งหน่วย แค่นั้นสามให้มาสามให้มาสามใบแล้วก็ มามาเนชิบะโคบอลไซส์ศูนย์ power หนึ่งพันสองคี defense สองพันไอตัวนี้มี skill buddy gift ผมนะ แต่เรายังแต่ buddy gift ของมันไม่ได้อยู่ในบล็อกนี้ผมนะ อยู่ในบล็อกอันใหม่ที่น่าจะออกประมาณเดือนหน้ามั้ง skill ของคนคือเจ้าห้องในเมผมนะอ่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเล่นเป่ายิงฉุบกับคู่แข่ง ถ้าเป่ายิงฉุบชนะเปิดเจ็ดเราสามารถ call การ์ดที่ชื่อโคบอลในการจ่ายกองการ์ดจ่าย call cost ได้ผมนะ โอเค monster ก็จะมีกี่ตัวว่า เอ่อเอ่อ เอ่อหนึ่งสามไม่หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสี่สิบสี่สี่สิบแปดสิบแปดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ใบผมนะ อ่า ถ้าไม่รับ buddy ไอตัว buddy เองผมนะ ก็มียี่สิบสี่ใบแน่นอนผมนะอ่ะตอนนี้มาถึงเวทกันบ้างผมนะ ก็คือเวทกินเกียนอย่างโลลี่สโตนนั่นเองนะครับผมนะ โอเค take cost จ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งมือหนึ่งใบครับผมนะอ่าแกลนสตีลบอลนำการ์ดทุกใบของ monster ในช่องกลางนะครับผมนะที่มี soul ลงของผู้เล่นทุกคนเลยลง drop ก่อน จากนั้นก็ทำลาย monster ทิ้งเลยครับผมนะ ก็คือเป็นการตัดกำลังขั้นสุดยอดของ monster ช่องกลางของนะ ซึ่งตัดกำลังตัวอะไรได้บ้างครับผมนะ Duel Seeker อย่างนี้เอ่อ Drum Bunker อะไรอย่างนี้อ่ะแต่ Drum Bunker บางทีอาจจะเห็นคน call ช่องกลางอย่างนี้เซเบรัสอาจจะเห็นคน call ช่องกลางด้วยผมนะ แต่นานๆจะมาเห็นทีผมนะ แต่ Duel Seeker แน่นอนว่าต้องมีคน call กลางแน่นอน แล้วก็ ตัวนี้ แล้วผมนะอ่าประกาศ ประกาศแห่ง True Wow นะครับผม ประกาศแห่ง True Wow เป็นเวทไล่การได้เลยที่มีเลือดเลือดห้าต่ำกว่า cost คือทิ้งการ์ดทุกใบมือจั่วสามเหมือนดิมมัวในดราก้อนเบิร์ผมนะอ่ะให้มาสามใบ แล้วก็การ์ดนี้ผมนะ Lilard of Fire นะครับผมนะไล่การ์ดนี้ได้ตอนที่ monster เราไม่มีช่องกลางผมนะอ่ะ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามที่มี defense หกพันหรือต่ำกว่าให้มาสามใบ แล้วก็ตัวนี้ผมนะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดสามัญเลยมั้งก็คือ Dungeon Pit นะผมนะ ไล่การ์ดเป็นนี้ได้ผู้แข่ง monster size สองต่ำกว่าลงช่องกลางที่จริงอ่ะไม่ควรเขียนลงช่องกลางนะน่าจะเขียนลงช่องไหนก็ได้ไอเนี้ยได้ขี้โกงอยู่ counter rest monster ช่องกลางคู่แข่ง แล้วห้ามมันลุกขึ้นมา ก็คือไอตัวเนี้ยไปแก้ทาง Duel Seeker อีกแล้วเพราะ Duel Seeker บังคับ ให้ลง ร่ายการนี้ได้ระหว่างโจมตี turn คู่แข่งก็คือการปกป้องของชาซาน่าอะไรอย่างผมนะจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีแดกได้เลือดหนึ่งหน่วย อันนี้อ่า แล้วก็ตามถึงเวทเซตผมนะเวทเซตนี่ให้ค่อนข้าง พอสมควรผมนะก็คือเวทเซต mission card ตั้งตีเล่นนะผมนะอ่าเซตก็คืออยู่ในสนาม เอฟเฟกก็คือเมื่อมีการ์ดที่มี mission card เข้ามาในสนามเรายูสองหน่วย และดูการ์ดเป็นสู่กองแล้วเราไม่เกินเจ็ดใบนำนักผจญภัยให้ดูขึ้นมือแล้วสับกองแค่นั้น เอ้ยนำการ์ดนำการ์ดนี้ลง drop โอเคนำการ์ดนี้ก็ลง drop ด้วยนะผมนะอ่าแล้วก็มี mission card กำจัด monster เซตได้ใบเดียวเท่านั้นนะผมนะ ใบนี้ถ้าอยู่ในสนามแล้วเซตได้แค่ใบเดียวผมนะ จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการโจมตีโจมตีทำลาย monster สำเร็จได้ soul charge การ์ดใบนี้หนึ่งใบครอบคว่ำจากนั้น เมื่อการ์ดนี้ soul สองใบมากกว่า เราสามารถเอาการ์ดนี้ลง drop และเอาการ์ดใน soul นั้นขึ้นมือให้หมดเลย ก็คือ Dungeon World จะเล่นกับการฟาร์มซะส่วนใหญ่อยู่แล้วผมนะอ่าก็คือให้อย่างนี้ก็ไม่แปลกใจหรอก แล้วก็มีด่านผู้พิชิต Dungeon Animation เป็น item ผมนะอ่ะ power ห้าพันมีสอง cri จ่ายหนึ่ง gauge มี buddy gift cost สองผมนะอ่ะก็คือ อ่าเหมือนน่าจะเป็นแบบ buddy gift counter เนี่ยแหละมั้งหงายสองใบ หรือไม่ก็แบบ buddy gift ของไอตัวเนี้ยหงายสองใบถึงจะใช้ได้อะไรอย่างนี้ power ของ buddy บวกหนึ่งพันแค่นี้ไม่มีอะไร นี่ผมชอบดาบนี้อยู่นะ ดาบแห่งผู้เริ่มต้น Enemy Breaker ผมนะ power สามพันสอง cri gift หนึ่ง power ได้แค่หนึ่งพันก็คือจะยืนสี่พันสอง cri นั่นแหละ อ่าก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็จะมีไม้ตาย ไม้ตายของเราปิดฉากเลยคือ Dead End Crusher ไล่การนี้ได้ เมื่อทำการ link attack ใน turn นี้คู่แข่งมี life สามหรือสามต่ำกว่า คือเลือดสามนั่นแหละ ลงไปเรามี monster นักผจญภัยหนึ่งสนาม และเราสวมใส่ item เงื่อนไขแม่งขอเยอะกว่ากากาทัว Punisher อีกนะผมนะ แต่เอฟเฟกต์พอๆกันเลยคือจ่ายสอง gauge การนี้ยกเลิกไม่ได้ สร้างความเสียหายแล้วไม่ลดลงด้วยก็คือดีดีพอๆกับการทัวร์ผมนะแต่อันนี้จะใช้ยากกว่าหน่อยหนึ่งก็คือ และสร้างความเสียหายสาม life แล้วจบไปแล้วจบ phase นี้ไปก็คือเหมือนจะใช้ได้แค่ใบเดียวพูดง่ายๆเลย แล้วก็มี Buddy Gift Counter อันนี้ Buddy Gift Counter จะได้ก็ต่อเมื่อเรา buddy call แล้วเราไม่เลือก Buddy Gift ตัวนี้ เราจะได้ใบนี้มาแทน และเราก็จะได้เพิ่มหนึ่งหน่วย ผมว่าน่าจะเป็นแบบอืมไป call กาโอเนี่ยแหละ แค่คิดนะ โอเคครับผมนะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้เลยผมนะครับ dungeon เล่นได้แน่นอน เล่นได้แน่นอนครับผมนะ อ่ะ แค่นี้เลย แล้วก็ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวผมจะเอาออกทีละใบทีละใบนะผมนะให้ดูเลย เดี๋ยวก่อนอื่นขอเก็บแป๊บนึงผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัดภาพไปตอนที่ผมจะเปิดกล่องอื่นนะครับผมนะ
A few moments later.
โอเคครับผมนะ อ่ะ มา เก็บของเสร็จผมนะ เราจะมาแกะเอาหลังกล่องแต่ละตัวกันนะผมนะ แค่ง่ายๆเลย เออ แกะยากกว่าอันนี้ โอเค มาแกะหลังกล่องผมมา อืม ได้เป็น ป้า Hex Breaker โอเคครับ อันนี้สองตัวละ ไม้ตายหนึ่ง นี่หนึ่ง อันนี้ แยก ดี บี แยก เก็บเอาไว้ข้างใน แค่นี้ผมนะ อืม อีกกล่องนึง เราเปิดไปจนกว่าจะครบแปดกล่องผมนะง่ายๆเลย เปิดฟลิปมาตัวที่สองละอ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว ตัวที่สองผมนะอ่ะจะบ้าตายเฮ้ยแต่กล่องนี้ให้เกินคาดนะปกติฟอร์มจะให้ใบเดียวไงอันนี้ให้สองใบหน้าหน้ากล่องเนี่ยเหมือนแบบบอกว่า buddy gift แจกใบเดียวนะเอาฟอยล์ไปเลยอะไรเงี้ยนี่ถ้าอยากได้ครบสี่จริงๆต้องซื้อสี่กล่องนะนี่ไม่ใช่ไปเล่นไปอืมเปิดอ้าวโคลนบอลอืมโอ้โหได้ไม้ตายอีกแล้ว เอสเอ็น Crusher ไปซ้ำเยอะผมนะทำไปเล่นไป อืมเปิดฟึบ สามใบ เปิดชึบโคบอล และ โอเคครับเหลือกล่องสุดท้ายแล้วทุก โอ้โห แม่ง บอกว่ามีสุ่มกาโอด้วยอันนี้ไม่รู้นะเนี่ยมันมีกาโอจริงป่ะเนี่ยเฮ้ย กาโอกูบ่ได้เลย โกหกแล้วอย่างเงี้ย ถ้ากูได้เขาเกเซอร์สี่ใบกูจะขำให้ดูอีก เปิด สัตว์ เฮ้ยเย้ย แม่งโคสี่ใบจริงด้วยโอ้โห โอเคแปะกล่องนะนี่หลังกล่องเลย อืมตัวบัดดี้สี่ใบ ไม้ตาย สอง หมาสอง ไม้ตายสองหมาสองแค่นี้เลยฮะง่ายๆ ถ้ารวมกับการ์ดที่ผมได้เป็นโปรโมชั่นมาอีกก็มีประมาณนี้ อืม คราวนี้ผมก็คิดแล้วว่า กูทำไปทำไมวะ เออแต่ช่างมันเถอะ โอเคผมนะอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิป รีวิวอ่า เอ็น บี ที ศูนย์สี่ เอ้ย บี เอฟ เอ็น ที ดี ศูนย์สี่ สิครับ ดันเจี้ยนเวิร์ New Drive แปดกล่อง แล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ และเป็นกำลังใจให้ผมสร้างผลงานคลิปต่อไปด้วยครับนะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ